เมื่อฝนเริ่มโปรยปราย ดอกกระเจียวบัวสวรรค์สีชมพูม่วง จะเริ่มผลิบานเต็มทุ่ง ท่ามกลางทิวทัศน์สุดโรแมนติกของสายหมอกและผืนป่าที่เขียวชอุ่มแห่งจังหวัดชัยภูมิ
Running wild under the starry light. Little girl, he was out of sight. He wandered far past the oak tree, hopping free.
ด้วยความไม่คุ้นเคยกับการเดินทางมาที่นี่ ผมจึงหลงทางเล็กๆน้อยๆ แต่ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติไทรทองประมาณบ่ายโมงเศษๆ หลังจากผ่านประตูอุทยานข้ามทางน้ำก่อนถึงลานกลางเต็นท์ผาพ่อเมือง ขวามือเราคือวิวสวยๆที่เราจะอดไม่ได้ ที่จะต้องแวะถ่ายรูป ที่นี่เขามีชื่อว่าผาชมดาว
Safe and sweet. Little girl, she shed a tear, wishing her bunny was near. In the shadows he felt her cry. He heard her voice rise to the sky. Oh, where, oh, where has my bunny gone? Searching high till the dawn, in a world so big for his
ด้วยมุมมอง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาของที่นี่ ผาชมดาวจึงเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นและสายหมอกในยามเช้า แม้ผมเองจะมาถึงที่นี่ในยามบ่าย ก็ยังหลงไหลในความงดงามของที่นี่ไม่น้อยเลย
On home, guided by light, past the hills and through the trees, she finds him there on his knees. Hey! Through the fields and through the night, he hops on home, guided by light.
คนเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ
Past the
เรามาถึงบริเวณลานกลางเต็นท์ผาพ่อเมืองแล้วนะครับ รถก็จอดกันเยอะเหมือนกันนะฮะ ส่วนหนึ่งก็จะมานอนค้างกางเต็นท์กันที่นี่นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ ไม่ได้ค้างนะครับ เหมือนเรานะครับ
ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ผาหำหด แล้วก็ไปเที่ยว แล้วก็ไปเที่ยวชม ดอกบัวสวรรค์นะครับ ที่อุทยานไทรทอง เรากำลังเริ่มสู่การเดิน ไปสู่หำเออ <laughs> ผาหำหดนะครับ เออหำไม่หดแต่ผาจะจะหำหดนะครับ วันนี้เรามาจากกรุงเทพนะครับ เราก็มาที่ อุทยานแห่งชาติไทรทองก่อน เพราะว่า พรุ่งนี้เราถึงจะไปอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ตอนนี้เรามาถึงจุดเริ่มต้นที่จะสตาร์ทไปที่ ผาหำหดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งของอุทยานไทรงามนะครับเขาเรียกว่า ผาพ่อเมือง ก็เป็นจุด ชมพระอาทิตย์ตก ตอนตอนอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็จะสวยงามมาก เป็นจุด ชมวิวที่ อยู่ไม่ไกลจากทางเข้ามาจาก ที่พักแรมนะครับสำหรับใครที่มาชมพระอาทิตย์ตกใกล้ๆตรงนี้ก็สวยนะครับ ตอนนี้ผมมาเดินถึงเรียกว่าผาหำหดนะครับ เดินตอนนี้ก็เดินหดไปหดมาอยู่ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปตรงที่หาหำหด ผาหำหด อืม ว่า มันจะหดมากขึ้นกว่าเดิมไหม ตอนนี้ผมยืนอยู่จุดที่ เขาว่าหวาดเสียวที่สุด ที่อุทยานไทรงาม ผาหำหดนะครับ มองข้างล่างไปที่ความสูงประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตร ระหว่างความเป็นกับความตาย ซ้ายก็ตายขวาก็เป็น แต่เราก็มาทดลองความ เสียวไส้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่มาที่อุทยานไทรทองนะ อย่าไปดูแต่ท่องทุ่งดอกกระเจียวงามนะมาดู ดอกกระเจียวหดด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บน ผาหำหดนะครับอันนี้หน้าป้ายผาหำหดเมื่อกี้ก็ไปยืนให้หำมันหดไปหน่อยละ <laughs> อันนี้มาขอถ่ายตรงหน้าป้ายบ้างนะ ก็แค่นั้นแหละสำหรับผาหำหดนะครับ ใครที่คิดว่าการทรงตัวไม่ดี ก็ระมัดระวังหน่อยใครการทรงตัวดีๆก็พาดขาพาดแขนไปได้เลยนะฮะ โอเคครับ เมื่อกี้เราไปผาหำหดแล้วนะครับ อันนี้จะเห็นป้ายว่า ถ้าไปทุ่งบัวสวรรค์สามก็อยู่ใกล้ๆนี่เองแค่ ห้าสิบเมตรก็ถึงแล้ว แต่ถ้าเกิดไปจะไปทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งที่เขาบอกว่า ดอกเอ่อดอกกระเจียวเยอะๆเลยนี่สองกิโล เวลาเราน่าจะไม่พอนะ อาจจะไปสัก บัวสวรรค์ สี่ก็พอละ แล้วพรุ่งนี้เราไปดอกเอ่อป่าหินงามอีกทีหนึ่งนะ อันนี้มาแบบ trekking trekking เล็กๆนะครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆอะนะ
อันนี้เรามาบัวสวรรค์สี่ใช่ไหม มาบัวสวรรค์สี่ เขาเรียกว่าสิบสิบเบี้ยใกล้มือนะ อันไหนใกล้มือคว้าไปก่อน เพราะว่าบัวสวรรค์หนึ่งอีกร่วมสองกิโลนะครับ เราเดินไหวนะ ไม่ใช่เดินไม่ไหว แต่ว่าเราไม่มีเวลานะ ออกตัวไว้ก่อนเลย
ดอกกระเจียวที่อุทยานแห่งชาติไทรทอง น่าจะเป็นดอกกระเจียวสายพันธุ์เดียวกันกับที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม คือกระเจียวกลุ่มปทุมมา มีชื่อเรียกว่ากระเจียวบัวสวรรค์ ต่างกันตรงที่ดอกกระเจียวที่นี่เราสามารถที่จะเดินไปสัมผัสมันได้อย่างใกล้ชิด ลูบหัวลูบกลีบใบมันได้ เหมือนสวนดอกไม้ในบ้านของเรา แต่เราก็ต้องทนุถนอมมันนะครับ ดอกกระเจียวบัวสวรรค์จะขึ้นอยู่ตามทุ่งหญ้าในป่าธรรมชาติ มีลักษณะเป็นช่อดอกสีสดสวยงามคล้ายดอกทิวลิป จึงได้ชื่อว่า Siam Tulip นอกจากนี้ยังมีสายพันธุ์ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ๆอีกหลายสายพันธุ์ แต่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จะไม่ให้นำพันธุ์เหล่านี้มาปะปนอยู่ในอุทยานป่าหินงาม หรืออุทยานที่อื่นก็ตาม จะอนุญาตให้ใช้แต่งและประดับได้เป็นบางจุดเท่านั้น
ดอกกระเจียวหรืออีกชื่อหนึ่งว่าดอกบัวสวรรค์ เพราะว่ามันขึ้นอยู่ตามป่าขึ้นเองโดยธรรมชาติ เพราะว่าเหมือนสวรรค์ประทาน ธรรมชาติสร้างมาให้ขึ้นตามธรรมชาติตามตามภูเขา
เป็นป่าป่าสมบูรณ์นะ
สวยงามจริงๆ อ่าเป็นป่าที่สมบูรณ์มากๆเลย
ตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวหรือที่นี่เขาเรียกว่าดอกบัวสวรรค์ เพราะว่าสีเหมือนดอกบัวสวรรค์ ดอกสีชมพูบานเย็นนะครับ ตอนนี้เป็นปลาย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 เดือนมิถุนายนแล้ว ก็อาจจะยังไม่พรึบทั้งท้องทุ่งนะฮะ อันนี้เป็นบัวสวรรค์ทุ่งที่สี่ของอุทยานไทรทอง เอ่อ มีโอกาสก็เดินมาเที่ยวกันก่อนนะ เท่าที่เรามองด้วยสายตาก็ยังมีอีกเยอะเลยนะฮะ แค่นี้ก็น่าชื่นใจละ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปดอกบัวสวรรค์ดอกกระเจียวไปให้เราชมกันในคลิปนะครับก็ถึงเรียกว่าบัวสวรรค์ เพราะว่าสวรรค์ส่งมา รูปร่างก็สีสันก็เหมือนดอกบัวนะครับ ถ่ายสิ
ตัดตัดเอามาเลยเนี่ยสวยจังเลย
อ่า บัวสวรรค์สี่ก็ดอก ดอกกระเจียวน้อยหน่อย นะ แต่ว่าอย่างว่านะ มันใกล้ๆ เราก็มาดูก่อนตอนนี้เราจะไปเที่ยวชมดอกกระเจียวนะครับ
อุทยานป่าหินงาม
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามค่ะ หนึ่งในดินแดนแห่งทิวทัศน์สวยรวยป่าใหญ่ มีช้างหลายดอกไม้งาม ลือนามวีรบุรุษสุดยอดผ้าไหมพระใหญ่สมัยทวาราวดีค่ะ ทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวตอนนี้นะคะ จะเป็นบริเวณลานกลางเต็นท์ค่ะ
จะไปที่ผาสุดแผ่นดินก่อนนะครับ
ป่าสองข้างทางของนักท่องเที่ยวตอนนี้นะคะ จะเป็นบริเวณป่าดิบแล้งค่ะ
เขาจะพาเราไปที่ผาสุดแผ่นดินก่อน
โดยป่าดิบนี้นะคะ เราก็จะพานักท่องเที่ยวทุกท่านไปที่หน้าผาสุดแผ่นดินและทุ่งดอกกระเจียวกันก่อนเลยค่ะ โดยรถรางของเรานะคะ จะจอดทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ คือหน้าผาสุดแผ่นดินค่ะ จุดที่สองคือทุ่งดอกกระเจียวค่ะ จุดที่สามคือลานหินหน่อ และจุดที่สี่จุดสุดท้ายนะคะ ก็คือลานหินงามค่ะ และสำหรับทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวตอนนี้นะคะ จะเป็นลานหินหน่อค่ะ โดยลานหินหน่อนะคะ จะมีหินอยู่ทั้งหมด สาม ประเภทค่ะ ได้แก่หินภูพาน หินพระวิหาร และหินภูกระดึงค่ะ จะมีอายุราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยสามสิบ ล้านปีค่ะ อยู่ในยุคจูราสสิก ไทรแอสซิก หรือยุคไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ และทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวตอนนี้นะคะ จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่สองค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ พบได้ทั่วโลกทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า สายพันธุ์ค่ะ พบในประเทศไทย หกสิบเอ็ด สายพันธุ์ค่ะ และพบที่อุทยานแห่งชาติของเรานะคะ สี่ สายพันธุ์ค่ะ ซึ่งได้แก่ดอกกระเจียวดิน ดอกกระเจียวแดง ดอกกระเจียวขาว และดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ ซึ่งดอกกระเจียวที่พบได้มากที่สุดในอุทยานของเรานะคะ ก็จะเป็นดอกกระเจียวบัวสวรรค์พันธุ์พื้นเมืองค่ะ และทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวตอนนี้นะคะ จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวทุ่งที่หนึ่งค่ะ โดยดอกกระเจียวนะคะ จะขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อค่ะ หนึ่งหน่อจะมีหนึ่งต้น หนึ่งต้นจะมีหนึ่งดอกค่ะ หนึ่งดอกนะคะ จะมีอายุอยู่ได้ราวๆ สิบห้าถึงสามสิบ วันค่ะ
ตอนนี้ผมพาเรามาที่ผมไม่พาเรามาแล้วครับรถเขาพาเรามาที่จุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวตามธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ที่นี่คือผาสุดแผ่นดินนะครับ เป็นจุดการเริ่มต้นของการท่องเที่ยวภายในนี้นะครับ เราก็จะเริ่มต้นไปชมผาก่อน ว่ามีความแตกต่างกับผาหำหดเมื่อวานไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวชมกันครับ
ผาสุดแผ่นดินเป็นจุดชมวิว ตั้งอยู่ที่จุดสูงสุดของเทือกเขาพังเหย ผาแห่งนี้เกิดจากการดันตัวของเปลือกโลกส่วนของภาคกลาง ซุกเข้าไปในใต้แผ่นดินของภาคอีสาน ทำให้เกิดการยกตัวสูงขึ้น กลายเป็นเทือกเขาที่แบ่งระหว่างภาคกลางที่จังหวัดลพบุรี ภาคอีสานที่จังหวัดชัยภูมิ และภาคเหนือที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงที่เขาพังเหยนะครับ เป็นแผ่นดินยุคไดโนเสาร์ ด้านหลังผมก็จะเป็นแผ่นดินของภาคอีสานหลาย ๆ จังหวัดรวมกันนะครับ แผ่นดินนี้มีความสำคัญคือเป็นแผ่นดินที่กำเนิดเกิดขึ้นหลายสิบล้านปีแล้ว ตั้งแต่ยุคเขาเรียกยุคจูราสสิกยุคจูราสสิกปาร์คที่เราเรียกจูราสสิกปาร์คกันนะครับ คือเป็นแผ่นดินที่ยุคไดโนเสาร์ครองแผ่นดินครองโลกนะครับ จนกระทั่งบัดนี้แผ่นดินนี้ไดโนเสาร์นี้ได้สูญหายไปแล้ว เหลือแต่เราไดโนเสาร์ยุคปัจจุบันนะครับ ที่กำลังครองโลกนี้อยู่นะครับ นี่คือ จุดชมวิวของผาสุดแผ่นดินนะครับ แผ่นดินที่เราถือว่าเป็นยุคเก่าแก่นับหลายสิบล้านปียุคไดโนเสาร์ ยังครองโลกเลยทีเดียว
จุดชมวิวเราสามารถที่จะมองเห็นวิวด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นภูเขาสลับซับซ้อน ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา ใครอยากเห็นทะเลหมอกสวยๆที่นี่ก็ต้องมาเช้าๆนะครับในช่วงหน้าฝน แต่ว่าเรามาสายๆก็ยังเห็นทะเลหมอกอยู่นะครับ ถึงแม้จะเป็นเบื้องล่างก็ตาม
อันนี้ก็จะเป็นม่านหมอกที่อยู่ด้านล่างนะครับ เรายืนอยู่บริเวณผาสุดแผ่นดิน สวยงามนะครับ
Soft
หมอกฟุ้งเลยที เดียว
in the midnight air, shadows weaving fate. A spell was cast the day we met. Was it chance or late? Your voice lingers like a song written in the sky. Every step, every breath pulls me where you lie. Ooh, golden dust in your eyes. Time stands still.
ตอนนี้ผมกำลังจะยิงเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของป่าไทยนะครับ ไปนู่นแล้ว ว้าว เยี่ยม
เอาอีก
โอ้
จะได้ไกลแค่ไหนไม่รู้
ไอ้โอ้ยตอนยกยกสูงสูงหน่อยยกสูงสูงหน่อยอ่ะเริ่มยิงยิง ปัง
ไปไกลนะ ไปไกลเลย
ไปไกลเลยใช่ไหมโอเคหมด
ไกลไกลไกลโอเคเลย
จากจุดชมวิวผาสุดแผ่นดินนะครับ เราเดินลงมานิดหนึ่งก็จะเข้าสู่ทางเดินที่จะไปดูทุ่งดอกกระเจียวกัน ทางเดินช่วงแรกๆนี้ก็จะเหมือนกับ เดินไปตามทางที่จะเป็น ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศสวยๆเพลินๆนะครับ ทางเดินนี้ก็ไม่ได้ยากลำบากลำบนอะไร ก็อยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรครับ
หลังจากที่ผมเดินจากผาสุดแผ่นดินนะครับ ตอนนี้ผมก็มาเดินตรงบริเวณที่เขาเรียกว่าทุ่งกระเจียวนะครับ ก็เดินตามทางป่ามาเดินสะดุดหินไปสะดุดหินมา ตอนนี้ก็มาอยู่ถนนดีๆนะครับเขาเรียกถนนคสลแล้วก็สองข้างทางเราก็จะเป็นทุ่งนะครับ อยู่ข้างหน้าเราเห็นเห็นไกลๆนั่นก็เป็น ทุ่งดอกกระเจียว บานนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปชมทุ่งดอกกระเจียวบานของอุทยานป่าหินงามดูนะครับ ไปเลย
เราเดินไปตามทางเดินซึ่งทางอุทยานทำไว้ ซึ่งจะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวลงไปเดินบนพื้นดินโดยตรง เพื่อป้องกันการรบกวนธรรมชาติ
ดอกกระเจียวเยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
เออ
เยอะแบบ
เนี่ยใครว่าไม่เยอะ
เยอะกว่าที่ที่เคยมา
เออ
ตอนนั้นไม่เยอะเลย
ใช่
แล้วก็ดอกเล็ก นี่ยังยังดอกใหญ่
ดอกก็ดอกสดดีนะ
โอเคเลยอ่ะ
ทุ่งดอกกระเจียวที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม พบขึ้นกระจายอยู่ทั่วไปตั้งแต่ลานหินงามไปจนถึงจุดชมวิวผาสุดแผ่นดิน รวมระยะทางกว่า หนึ่งกิโลเมตร ดอกกระเจียวที่บานในอุทยานนี้ค้นพบทั้งหมด สาม สายพันธุ์ด้วยกันก็คือสายพันธุ์ปทุมมา สายพันธุ์กระเจียวดินและสายพันธุ์กระเจียวขาว ในแต่ละปีดอกกระเจียวจะบานไม่ตรงกัน ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ปีนี้คาดว่าฝนจะน่าจะมาเร็วนะครับ ทำให้วันที่เรามาถึง แม้จะเลยกลางเดือนมิถุนามาไม่เท่าไหร่ กลับเจอดอกกระเจียวบานสะพรั่งทั่วทุ่งเลยครับ
เนี่ยดูสิมองดู
สวยนะ
สวยมาก
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่สวยนะธรรมดา
วันนี้ เออ
สวยมาก
ที่ที่บอกว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมว่ามันสวยมาก เพราะว่าดอกเต็มทุ่งเลยนะ สีบานเย็นเต็มทุ่งเลยนะ
มันมันเหมือนกับประดับอ่ะ มันเหมือนกับประดับ
เราได้ความรู้เล็กๆน้อยๆมาว่า หากเราคิดจะอ่านจะปลูกดอกกระเจียวที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่ ก็ปลูกได้ครับ รอเพียงหน้าฝนให้ฝนมันโปรยปลายลงมา ดอกกระเจียวของเราก็อาจจะออกดอกได้ ถ้าเราต้องการให้ดอกอยู่กับเรานานๆ ก็ต้องหมั่นเขย่าหยาดน้ำฝน อย่าให้มันค้างอยู่ที่กลีบใบนาน ก็ดูจะเป็นภาระเหมือนกันนะครับ
โอเคนะครับ เมื่อกี้เราไปชมความงดงามของทุ่งดอกกระเจียวบานที่ที่เมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นมาเราก็มาตรงนี้ฮะลานหินหน่อ สำหรับคนที่เคยไปมอหินขาวก็อาจจะเห็นว่า ลานหินหน่อก็จะเป็นรูปลักษณ์คล้ายๆกันก็คือเป็นหิน สมัยโบราณโบราณที่มัน อาจจะโดน ลมโดนอะไรซัดคัดเขาเรียกอะไรนะกัดกร่อนจนกระทั่งเป็นรูปลักษณ์ของหินที่มีรูปทรงที่แปลกๆไปนะครับ มันก็มีอยู่เยอะเลย เดี๋ยวเราจะลงไปเดินดูกันนะครับ ตามผมมานะครับลานหินหน่อครับ จะเห็นว่า
เพราะว่าคนไม่มี
เออหินนี่มันก็ก่อนก่อนกันไปนะ แล้วก็เรียงกันไป เราก็จะเห็นความงดงามแปลกตานะครับ
หินที่ลานหินหน่อเป็นหินทรายที่ถูกกัดเซาะตามธรรมชาติ จนมีรูปร่างแปลกตา เป็นผลจากกระบวนการทางธรณีวิทยาและการกัดเซาะ ที่เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปีมาแล้ว เดิมพื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นพื้นที่ทะเลหรือแอ่งตะกอนมาก่อน มีการทับถมของทรายดินและเศษหิน จนกลายเป็นหินทราย ต่อมาเกิดการยุบตัวของเปลือกโลกทำให้บริเวณนี้กลายเป็นพื้นที่สูง และหินทรายถูกเปิดเผยสู่ผิวโลก เราสามารถเห็นหินแปลกตาเหล่านี้ได้ที่ลานหินงามอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอีกสักครู่เราก็จะไปนะครับ ก็เป็นกระบวนการเกิดจากการ สึกกร่อนของหินทรายเช่นเดียวกัน
มาถึงที่สุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่หรือเปล่า เขาเรียกว่าลานหินงามนะครับ ก็หลังจากที่เราชมลานหินหน่อมาแล้วนิดหนึ่งเราก็มาที่ลานหินงาม เขาบอกว่าลานหินงามเนี่ยเป็นเป็นหินที่เมื่อก่อนนี้ตรงนี้มันจะเป็นเขาสันนิษฐานว่าเป็นทะเลนะครับ แล้วก็ทะเลเมื่อหลายล้านปีนะฮะไม่ใช่ตอนนี้ทะเลมันก็จะสูงนี่เราคิดดูแล้วกันว่า น้ำทะเลมันลดลงไปต่ำแค่ไหน แล้วพอตอนนี้น้ำมันมีการกัดเซาะตอนนี้มันเป็นทะเลนะฮะมันก็จะเป็นรูปหินแปลกๆ พอตอนนี้น้ำมันเหือดลงไปลงไปข้างล่างนะครับ เราก็จะเห็นหินรูปร่างแปลกๆที่เราจะไปดูวันนี้กันละครับ ทางเดินขึ้นไปอีกเท่าไหร่ร้อยเมตร
ร้อยเมตร
ร้อยเมตรเดินไหวไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
ลานหินงามเป็นลานที่ประกอบไปด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ ที่มีรูปทรงแปลกตาตั้งอยู่กระจัดกระจายทั่วพื้นที่กว่า สิบ ไร่ หินทรายเหล่านี้เกิดขึ้นจากการกัดเซาะของลมและน้ำเป็นเวลานับล้านปี จนทำให้เกิดเป็นโขดหินรูปทรงต่างๆ เช่น หินฟีฟ่าเวิลด์คัพ หินแม่ไก่ยักษ์ หินถ้ำมอง มอหำตั้ง จานเรดาร์ หินช้างเอราวัณ และอีกมากมาย
มองเข้าไปในรู
การเดินชมลานหินงามควรใช้ความระมัดระวังในการเดินนะครับ
นั่นกำลังมองรูอยู่หรือไม่
เพราะหินบางแห่งมีความสูงชันมาก
นั่นคือหินถ้ำมองนะครับ
ก็ใช้วิจารณญาณในการปีนป่ายด้วยครับ
เออนั่นแหละรูถ้ำมองใช่ปะ
ใช่
ถ้ำมองไม่ใช่มองถ้ำ เสร็จภารกิจ
เสร็จภารกิจแล้วค่ะ
ป่าหินงามนะครับรวมทั้งอุทยานแห่งชาติป่าหินงามด้วยนะครับมันก็มีให้เราชม แล้วแต่รสชาติเลยสวยงาม
สวยงามมาก
เดินปีนป่ายนิดๆหน่อยๆตามกำลังนะครับเราไหวแค่ไหนเราก็แค่นั้นนะครับ
สู้
สู้ โอเคไปครับไปครับ ตอนนี้ผมมาที่ วัดพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็มาเที่ยวที่วัดพุทธบาทก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันนะครับ เราไม่มีโอกาสได้เคยมาที่นี่เลยหลังจากที่เราไปเที่ยวดอกกระเจียวสวยๆแล้วเรามาไหว้พระกันหน่อยนะครับ
วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ตามพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยากล่าวว่า มีพระภิกษุไทยคณะหนึ่งเดินทางไปยังลังกาทวีป เพื่อนมัสการรอยพระพุทธบาท พระสงฆ์ลังกากล่าวว่า ประเทศไทยก็มีรอยพระพุทธบาทอยู่แล้ว ที่เขาสุวรรณบรรพต จึงได้นำความกราบทูลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมให้ทรงทราบ และได้สืบหาจนพบรอยพระพุทธบาท เพื่อเป็นที่สักการะบูชา เป็นศูนย์รวมแห่งพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ พระพุทธบาทสระบุรีเป็นพระอารามหลวงที่พระมหากษัตริย์แทบทุกพระองค์ ทรงทนุบำรุงและเสด็จไปนมัสการตลอดมา ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนทั้งถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธบาทสระบุรีอยู่ที่ความเชื่อที่ว่า รอยพระพุทธบาทนี้เป็นรอยที่พระพุทธเจ้า ได้เสด็จมาประทับไว้ด้วยพระองค์เอง จึงเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูง และมีความเชื่อว่า หากได้ไปนมัสการครบเจ็ดครั้งจะได้ขึ้นสวรรค์ เมื่อเราได้มีโอกาสมากราบสักการะรอยพระพุทธบาท นับเป็นบุญที่ได้มากราบแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า และขอพระบารมีนี้ ได้โปรดแผ่มายังผู้ที่ติดตามชมคลิปของเรานี้ด้วยทุกท่านเทอญ